เชิญเพื่อนให้ถูกวิธี เริ่มนับ สิบสี่ วันตั้งแต่วันไหน
February, my day was
วันนี้ครูทองม้วนจะมาบอกทุกคน
felt okay.
คุณจะต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่คุณ
I kinda like
ทำกิจกรรมให้ครบ
say, I don't
วันแรกที่คุณโหลดมา
your car. I don't
คุณทำกิจกรรมเรียบร้อยนั่นคือวันแรก
I don't like your t-shirt,
เลยคือนับ day one
I don't like your
แล้วคุณก็ทำกิจกรรมไปครบ สิบสี่ วัน
I like it, I like it when
ในระหว่าง สิบสี่ วัน คุณก็จะมีโพสต์บ้างดูวิดีโอบ้าง
I like it 'cause you make me
ทำตามกิจกรรมของเขา แล้วคุณก็จะได้เงินครบตามจำนวน สิบสี่ วันไงคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมแบบนี้มีทุกวันนะคะ
I like it, I like it
แต่ตอนนี้เหลือ แปดสิบบาท อย่าลืมไปทำกิจกรรมให้ครบ
Monday, or maybe it was
แล้วนับจากวันแรก
sitting on the window.
ที่คุณทำกิจกรรมครบเรียบร้อย
I got you
นั่นคือ day one ค่ะ
to the party.